COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในมัทธิวบทที่ห้า ข้อ สิบสามถึงสิบหก นะคะ ซึ่งกล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร ตั้งแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะถูกทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ เอเมนนะคะ เมื่อเราใคร่ครวญจากพระคัมภีร์ในตอนนี้เราจะพบว่าเราถูกตั้งไว้ให้เป็นเกลือและความสว่างของโลก เกลือนั้นมีเอกลักษณ์คือรสเค็ม ประโยชน์ทั้งสิ้นมาจากความเค็มของเกลือ ไม่ว่าจะเป็นการถนอมอาหารไม่ให้เน่าเสียง่าย และการชูรสชาติอาหารให้กลมกล่อมยิ่งขึ้น ถ้าเกลือไม่มีรสเค็มจึงเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์ มีแต่จะถูกทิ้งและเหยียบย่ำ คริสเตียนที่ไม่ต่างจากโลกก็เหมือนเกลือที่หมดรสเค็ม ไม่มีอิทธิพลใดๆต่อโลก ความจริงของพระเจ้าก็จะถูกประนีประนอม ซึ่งเป็นเรื่องที่ไร้ค่าสำหรับพระเจ้า และอีกประการหนึ่ง ตะเกียงมีหน้าที่ส่องสว่างบนเชิงตะเกียง การเอาถังมาครอบหรือไม่ได้ทำ ไม่ได้วางไว้บนเชิงตะเกียง จึงไร้ประโยชน์ ผู้เชื่อต้องสำแดงความเชื่อให้ประจักษ์ ส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิด คนที่หลงทางพบคริสเตียนก็เหมือนพบแสงสว่างนำทาง คนที่เดินทางผิดเมื่อพบคริสเตียนก็กลับใจ แต่ถ้าคริสเตียนเป็นเหมือนตะเกียงที่เอาถังครอบไว้ เห็นสิ่งผิดก็ไม่อยากยุ่ง เห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ยอมพูด เรื่องนี้ก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน เราเป็นคริสเตียนเอกลักษณ์ของเราคือการเป็นเหมือนพระคริสต์และสำแดงพระลักษณะของพระองค์ ทั้งในความรัก ความเมตตา ความบริสุทธิ์ชอบธรรม และออกไปทำประโยชน์ต่อโลกตามการทรงเรียก รักษาความเน่าเปื่อยของโลกแห่งความบาป นำคนมากลับใจมาหาพระเจ้า นำสันติสุข มีชีวิตที่ส่องสว่าง ทำให้คนเห็นว่าคริสต์ผ่านการดำเนินชีวิตในวิธีแห่งความสว่าง มนุษย์นั้นมีความสามารถในการมองเห็นผ่านทางสายตา แต่ถ้าอยู่ในความมืด ต่อให้สายตาดีแค่ไหนก็ไม่สามารถมองเห็นได้ ความสว่างจะช่วยพวกเขามองเห็น และสามารถเดินได้อย่างถูกทาง และไม่สะดุดล้ม ให้เราทำความดีต่อคนทั้งปวง เพื่อเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่เราทำ จะได้สรรเสริญพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรา ความดีในที่นี้คือการยำเกรงพระเจ้าและหันหนีจากความชั่วร้าย ไม่ใช่ความดีในระดับที่มนุษย์ด้วยกันทำเพื่อเอาใจและปลอบใจ เพราะสิ่งเหล่านั้นย่อมช่วยได้ชั่วคราวเท่านั้น และเมื่อคนเห็นความดีที่เราทำ ก็จะเป็นการสำแดงชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า ทั้งโดยต่อหน้าและลับหลัง และหันจากความชั่วทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นทางความคิดและการกระทำที่ไม่ถูกต้อง การทำความดีแบบนี้จึงจะสามารถช่วยเยียวยาโลกได้ เอเมนนะคะ เรามาอธิษฐานร่วมกันใช่แล้วพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดมีพระประสงค์อันดีสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายที่พระองค์ทรงโปรดตั้งเราให้เป็นเหมือนเกลือและแสงสว่างของโลกขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าที่เราทั้งหลายนั้นจะออกไปส่องสว่างที่เราทั้งหลายนั้นจะทำประโยชน์ต่อโลกนี้ที่เราจะยืนหยัดสัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตในการสำแดงพระคริสต์ผ่านทางชีวิตของเราให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติทั้งสิ้นพระองค์เจ้าข้าในทุกสิ่งที่เรากระทำให้พระเจ้าทั้งหลายนั้นใช้เราตามพระประสงค์ของพระองค์แต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดนำเราด้วยความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือพระเจ้าข้าให้เราเองนั้นจะเป็นคนหนึ่งที่มีใจกล้าหาญในการที่จะประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์และการทำดีด้วยใจที่ หนักแน่นและยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระเจ้าข้าตั้งเราไว้ตามการทรงเรียกของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้พระสงฆ์ของพระเจ้านั้นสำเร็จผ่านทางชีวิตของเราเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน